สนับสนุนโดย All New Suzuki Swift เร้าใจทุกประสาทสัมผัส วิงเวียนเมื่อไหร่ใช้นิ้วป้ายเลย ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง ทัวร์กูรู ทัวร์ของนักเดินทางที่รอบรู้เรื่องทัวร์
Baby, I've been waiting for you. Don't run away now.
แล้วก็บริเวณนี้นะครับของถนนลาลัมบ้าเนี่ยก็จะมีร้านอาหารภัตตาคารครับ คนก็ก็มานั่งทานอาหารกันมาดื่มเครื่องดื่มครับก็หลากหลายครับถนนลาลัมบ้าเนี่ยมีเจอจะทุกอย่างบนถนนเส้นนี้ครับ
You can't tell me forever in my eyes.
ถ้าเกิดว่าเมื่อยนะครับก็สามารถที่จะเลือกแวะร้านอาหารนะครับนะสั่งอะไรทานหรือว่าเครื่องดื่มในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับนะไปเดินบนถนนลาลัมบ้าเนี่ยนะครับก็มีความสุขครับเพราะว่าผู้คนเนี่ยก็เดินไปเดินมาฮะก็ทั้งนักท่องเที่ยวเองคนเขาเองดูมีความสุขดีฮะก็จะเห็นภัตตาคารร้านอาหารนะครับเมนูก็มีหลากหลายครับก็จะทั้งทาปาสเองปาย่าปาย่านี่คือข้าวอบสเปนนะฮะแต่เราอย่าไปเรียกข้าวผัดเราจะติดว่าข้าวผัดแต่จริงแล้วเป็นข้าวอบสเปนแล้วก็จะมีทั้งพิซซ่าแบบอิตาลีด้วยกระเวลาผู้คนก็เริ่มหนาแน่นเริ่มเยอะขึ้นฮะบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณที่เหล่าบรรดาจิตรกรของชาว barcelona นะครับก็จะมาวาดภาพมีผลงานมากมายครับไม่ว่าจะเป็นภาพเหมือนจริงหรือแม้กระทั่งเป็นภาพตลกล้อเลียนก็สุดแล้วแต่นะครับว่าผู้ที่จะมาว่าจ้างเนี่ยต้องการที่จะให้จิตรกรนะครับมาวาดภาพอะไรครับก็มีเยอะครับนะฮะถ้ามีเวลาเนี่ยก็ลองมานั่งเป็นแบบให้จิตรกรชาว barcelona เนี่ยเขาวาดภาพคุณดูครับใช้เวลาไม่นานครับภาพหนึ่งเนี่ยก็ไม่เกินยี่สิบนาทีครับเพราะว่าคนที่นี่เขาเก่งมาก
Tell me forever in my eyes are on you, oh baby.
Oh.
นี่อย่างนี่ครับ คนคนนี้ เขาก็ให้จิตรกร วาดภาพเหมือนจริงครับ นี่ก็ใกล้เสร็จแล้วฮะ นอกจากจะมีจิตรกรเนี่ยที่มาวาดภาพเขียนต่างๆแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็ยังมี โปสเตอร์นะครับ
You got nothing to lose.
งานฝีมือนะครับนะฮะเป็นงานภาพเขียนจริงๆครับไม่ใช่ภาพไม่ใช่ภาพพิมพ์
And I need someone.
ก็จะเป็นนักสู้วัวกระทิง ระบำฟลามิงโก วิวทิวทัศน์ของตัวเมือง barcelona หรือแม้กระทั่งภาพงานศิลปะสมัยใหม่ครับ การเขียนด้วยสีภูกัน
Baby.
เนี่ยคนคนนี้นะครับนะเขาก็มาว่าจ้างให้จิตรกรนะครับมาวาดภาพครับ ไม่รู้ว่าเป็นภาพเหมือนเขาหรือเปล่าหรือว่าเป็นภาพฮะล้อเลียนตลกครับแต่ก็น่ารักดีนะครับก็ ดูแล้ว คูลฮะชิวๆ Yeah, it's like you อะ <laughs> เป้ก็แซวว่าโอ้นี่เหมือนเหมือนคุณมากเลยนะครับเขาก็หัวเราะฮะสนุกสนานแต่ถ้าเกิดว่า คุณผู้ชมท่านใดเนี่ยถ้าเกิดมาเดินบนถนนลาลัมบ้าแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าชื่นชอบงานศิลปะงานภาพเขียนเนี่ย รับรองได้เลยครับว่าอยู่ตรงบริเวณเนี้ย กินเวลาเนี่ยหลายชั่วโมงทีเดียวนะครับ
ทัวร์กูรู ทัวร์ของนักเดินทางที่รอบรู้เรื่องทัวร์ ขอเสนอทัวร์ยอดนิยม เดินทางช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม อิตาลี สวิส ฝรั่งเศส พิเศษสุด แวะอียิปต์ เก้า วัน เพียง เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท Happy England Grand Sale แปด วันทั่วทั้งเกาะอังกฤษ ราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ แปด วัน เที่ยวอิตาลี แวะช้อปปิ้ง Foxtown Outlet ขึ้นยอดเขาทิสลิสลูเซิร์น ราคา หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท Expo Yeso Korea สองพันสิบสอง หก วัน สี่ คืน เที่ยวเมืองโบราณจินจู ดูงาน Expo แวะช้อปปิ้งและเที่ยวกรุงโซล จองด่วนจำนวนจำกัด ราคา สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท สนใจสอบถามรายการเดินทางได้ที่ ศูนย์สอง สองเก้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง หรือ ศูนย์แปดห้า สองสามสาม เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง อาทิตย์หน้า The Insider ยังอยู่ที่ barcelona ประเทศสเปน ยังมีสถานที่น่าเที่ยวและสวยงามอีกมากมาย อย่าลืมติดตามชมให้ได้นะคะ